ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเกม Dragon Ball นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ปลดล็อกตัวละครนะครับ คุณต้องเล่นเก็บเซฟเองนะครับ แต่คุณสั่งแผ่นลงเซฟตัวละครครบไปด้วยนะครับ คือแผ่นนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ เป็นแผ่นลงเซฟตัวละครครบ ใส่ memory card เพย์ ทู แบบนี้ของคุณนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ให้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ก็คือผมจะให้เช็คเซฟเมมผมก่อนนะ ไม่มีเกม Dragon Ball อ่าเซฟเกม Dragon Ball อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการลงนะครับ แล้วก็โหลดเกมให้ดูนะครับ โอเคนะ อ่าถ้าถ้ามีเซฟอยู่เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ อ่าภาพมันเหลือบๆมาเดี๋ยวนะ อ่า Dragon Ball อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้บูโดไกแซดบูโดไกสามอ่าเดี๋ยวผมลบทิ้งเลยก็ได้ครับเพื่อความชัวร์ อ่าไม่เอานะ นารูโตะ ถ้าเป็นภาค Dragon Ball ของซูเปอร์ตัวนี้ก็จะเป็นบูโดไกเทนคาชิสามก็คือเป็นแม่เฒ่าขี่ลูกแก้วนะ โอเคนะครับ ในนี้ไม่มีแล้วนะครับ เซฟ Dragon Ball ไม่มีอยู่แล้วนะ เห็นไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นนารูโตะเอออะไรเอ่ยว่ากันไปนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ต้องมีเหลือเซฟด้วยนะครับ ถ้าไม่มีให้ลบเซฟจนมีพื้นที่เหลือก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงเซฟให้ดูนะครับ แผ่นนี้นะครับลงเซฟนะครับ ใส่แผ่น ที่เครื่อง เพย์ ทู ปกติเหมือนคุณใส่แผ่นเกมเลยครับ แล้วทำการเปิดเครื่องนะครับผมใส่แผ่นนะ แล้วก็เปิดเครื่องครับ อุปกรณ์ต่อสัญญาณภาพต้องตัวแบบนี้ พี เอช ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้ไม่ได้นะครับ หรือสาย component ห้าหัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงก็ใช้ไม่ได้นะครับ อ่าเพราะถ้าใช้สองอย่างนี้แล้วเวลาเข้าโปรแกรมภาพมันไม่ออกให้คุณสั่งงานเพื่อลงเซฟนะครับ ต้องเป็นสาย เอ วี เหลืองขาวแดงเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีสัญญาณภาพออกนะ อ่า อันนี้ครับ งั้นถ้าเกิดไม่ใช้เหลืองขาวแดงสาย เอ วี ภาพตรงนี้มันจะไม่ขึ้นครับ เพราะว่าโปรแกรมมันไม่ได้รองรับนะครับ ขั้นตอนจะอยู่ด้านหลังนะครับ นั่นเดี๋ยวผมสอนตรงนี้ให้เลยนะครับ เลือกคำสั่งที่สองนะครับ Memory Card อ่า Manager แล้วกดปุ่ม X นะครับ หรือกากบาทนะครับ กดเข้าไปเลย เลือกคำสั่งแรกครับ Install Infinity Manager กดปุ่มกากบาทนะครับภาพเต้นเดี๋ยวนะ สายผมไม่ค่อยดีอ่ะกดไปเลยนะครับกากบาท อ่ะกดปุ๊บข้อความจะเปลี่ยน install error นะครับ ตามที่ผมเขียนไว้ในนี้เลยนะ กดกากบาทอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่สอง install application กดปุ่มกากบาทครับ รอจนกว่าข้อความเปลี่ยนนะครับ กรณีกดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยนั้นนะครับแสดงว่า mem save ตัวนั้นใช้ไม่ได้นะครับหนึ่งอาจจะเป็นเมมอ่า mem save ก๊อปบางตัวมันใช้ไม่ได้สองเสียบ mem save ไม่ดีนะครับสามพื้นที่มันเต็มนะครับ ดังนั้นเวลากดกากบาทตรงนี้ปุ๊บจะไม่เปลี่ยนข้อความทันทีทันใด จะต้องรอสักพักหนึ่งนิดนึง แล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นข้อความตามนี้นะครับอ่า เมื่อเปลี่ยนข้อความแล้วตามนี้ได้แล้วกดปุ่มกากบาทครับ จบแล้วครับเสร็จ เท่านี้ครับวิธีการลงเซฟจะลงกี่ครั้งก็ได้ครับจนกว่าแผ่นจะเสียนะครับ อ่ะผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ผมเอาแผ่นออกก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้เซฟดูนะครับ mem save จะเป็นตัวเดิมที่ผมรัดยางอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูว่ามีไฟล์เซฟ Dragon Ball ลงไปแล้วนะ เพราะตอนแรกผมไม่เช็คดูแล้วครับ มันไม่มีนะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงโอเค จะเป็นแม่เฒ่าขี่ลูกแก้วนะครับ ของภาคนี้นะ ซึ่งเซฟตัวนี้สามารถใช้ได้กับ Dragon Ball ภาคซูเปอร์ทั่วไปที่เขาวางขายเลยครับ เพราะมันจะเป็นเวอร์ชันเดียวกันคือบูโดไกเทนไคชิสามนะครับ ใช้กับบูโดไกเทนไคชิสามได้เลยนะครับ เป็นเป็นเซฟเซฟเดียวกันสามารถโหลดเซฟ Dragon Ball ได้เลย ดังนั้น คุณจะซื้อเวอร์ชันไหนคุณไม่ต้องซื้อแผ่นลงเซฟผมแล้วนะ จะซื้อจากผมไปแล้วมันมีให้เลือกแผ่นลงเซฟก็ไม่ต้องซื้อแผ่นลงเซฟนะครับ เพราะว่ามันใช้แผ่นนี้ด้วยด้วยกันได้เลยนะครับ หรือคุณจะไปซื้อจากร้านอื่น คุณก็สามารถใช้เซฟตัวนี้ไปโหลดไฟล์เซฟตัวละครครบของเขาขึ้นมาได้เหมือนกันนะ อ่า นี่ครับเห็นไหม แม่เฒ่าขี่ลูกแก้วเห็นไหมครับ อันนี้ครับคือบูโดไกเทนไคชิสามเซฟตัวนี้ใช้ได้กับทุกภาคของบูโดไกเทนไคชิสามหรือภาคซูเปอร์ที่เขาแก้ไขมานั่นแหละครับ โอเคนะ ไฟล์เซฟขึ้นมาแล้วนะ ตอนแรกไม่มีนะครับจำได้ไหมผม ผมให้เช็คดูแล้วนะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปคือใส่แผ่นเกมครับ ก็คือเล่นเกมปกติเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโหลดเซฟขึ้นมาให้ดูครับเสียบเมมเซฟที่คุณลงเซฟตัวละครครบไปเลยครับ แล้วก็ใส่แผ่นเกมปกติ เดี๋ยวตัวเกมมันจะโหลดขึ้นมาเองครับ มันจะไม่ถามเรื่องเมมเซฟครับ เพราะมันจะเช็คเมมเซฟแล้วมันเจอไฟล์แล้วมันก็จะโหลดเข้าไปเลยนะครับ มันเช็คแล้วโหลดใช่ไหม loading data ครับ มันเช็คเซฟเจอแล้วมันก็โหลดครับ โหลดสำเร็จแล้ว จบนะครับเห็นไหมมันโหลดเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณผมไม่ค่อยดี เดี๋ยวนะ สายมันเก่าแล้ว มันเลยดังอืด เวลาเข้าเกมนะครับ อย่าเลือกที่คำสั่งบนนะ มันต้อง เอ่อ จริงๆ ภาษาอังกฤษมันจะเขียนคำว่า new game นะครับ กับโหลด เอ่อ กับ continue อะไรประมาณนี้ แต่อันนี้มันเป็นของพวก ผมไม่แน่ใจประเทศไหน น่าจะเป็นพวกรัสเซียอะไรแบบพวกเนี้ย ภาษามันจึงไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ
Dragon Ball Z.
อ่ะ กด start เข้าไป เลือกคำสั่งล่างนะครับ continue นะ อันนี้คือภาษาของเขานะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้รัสเซียเปล่า ผมไม่แน่ใจหรือฝรั่งเศสนะครับ แต่ของภาคอังกฤษมาตรงนี้จะเป็นคำว่า continue อันบนจะเป็น new game นะครับ อย่าไปเลือก new game ข้างบนนะครับ นั่นหมายถึงคุณเริ่มเล่นใหม่ แล้วลบเซฟทุกอย่างทิ้ง แล้วเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเอง เก็บเองอะไรเอง ถ้าไปกดตรงนี้แล้วเผลอลบเซฟทิ้ง ไม่เป็นไรครับ ไปลบเซฟแล้วก็ลงเอาแผ่นลงเซฟลงใหม่เลยก็ได้ อย่างที่บอกลงกี่ครั้งก็ได้ครับ งั้นเวลาจะเข้าเกมจริงๆให้เลือกคำสั่งข้างล่างนะครับ กดไปเลยอันนี้ครับ แล้วมันจะมีเอ่อผมกดไม่ทัน <laughs> มันตัดไตเติ้ลแล้ว อันนี้มันผมไม่ได้กดนะ พอดีมันผมพูดเยอะไปหน่อย มันเลยตัดไปฉากไตเติ้ล เดี๋ยวผมกดสตาร์ทเข้ามาใหม่ เสียเวลาเลยแป๊บนึง อ่าโอเคนะ แล้วคำสั่งล่างนี้นะครับ กดกากบาทเข้าไปเลยครับ เห็นไหมดราก้อนบอลมันโผล่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นเซฟตัวละครครบ ปลดล็อกแล้วทุกอย่างนะ คิดว่าทุกอย่างนะครับ อ่าเลือกคำสั่งนี้นะครับ มันจะเป็น dual นะครับ แต่ว่ามันภาษาอะไรก็ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ตัวละครขึ้นไหม อ่าเห็นไหมครับ อ่านะครับ ตัวละครปลดล็อกให้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเล่นดูแล้วกัน ผม เนื่องจากมันเป็นภาคแก้ไขนะครับ ตัวละครน่ะมันแก้ไขจากภาคดูไกดูเอ่อบูโดไกเทนไคชิสามนะครับ อาจจะมีตัวละครบางตัวที่มันบั๊กนะครับ อันนี้มันจากที่เว็บนอกเขาแก้นะครับเสียเวลาเกินเดี๋ยวเอาผมกดเลย อาจจะมีตัวละครบางตัวอาจจะบั๊กนะครับ เพราะยังไงก็คือมันไม่ใช่ภาคลิขสิทธิ์ที่เขาออกมา มันเป็นภาคแก้ไขอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่า Dragon Ball ออกแค่ภาคบูโดไกเทนไคชิสามเท่านั้นครับของ เพ ทู ไม่มีภาคต่อแล้วนะ
Nunca imaginé que hubiera un mundo así. He aumentado mis poderes de una manera impresionante. No sigas esforzando.
อืม เก่งกว่าเราอีก ถ้าเกมมันยากขึ้นเราไปปรับที่ option ดูนะครับ เซฟเขาน่าจะตั้งความยากไว้ที่ระดับยากมั้ง โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า คือเปิด เปิดนานไม่ได้ครับ มันมีเพลงบางที ตัวเพลงเนี่ยครับมันเป็นตัวบล็อกลิขสิทธิ์ทำให้ผมไม่สามารถลงคลิปได้ แล้วก็โดนทาง YouTube ก็แจ้งเตือน เขาก็จะปิดช่องผมนะครับ บางทีก็ ปัญหาเรื่องเพลงเหมือนกัน อ่า โอเคนะครับ สองแผ่นนี้ไม่มีปัญหาเปิดลองแล้วเล่นได้นะครับ